สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวฐิติชญา สานำ ดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยอูน จบการศึกษา สาขาวิชาโปรแกรมศึกษา การศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้บรรจุและแต่งตั้งวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านห้วยปลาหลด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ตากเขตสอง และวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ย้ายสถานศึกษามาดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง ครูปฐมวัย ณ โรงเรียนบ้านห้วยอูน อำเภองาว จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านห้วยอูน ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านห้วยอูน ตำบลปงเตา อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม คน และได้แบ่งการศึกษาออกเป็นสองระดับชั้น คือระดับชั้นก่อนประถมศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นอนุบาลได้แบ่งระดับตามช่วงชั้นของอนุบาลสองนั้นจะเป็นอายุ สี่ถึงห้า ปี และระดับชั้นอนุบาลสามจะเป็นอายุเด็กในช่วง ห้าถึงหก ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านห้วยอูนได้จัดการเรียนการสอนแบบในรูปแบบของออนไซต์ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านห้วยอูนให้สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม ซึ่งมีนักเรียนชายจำนวน เจ็ด คน นักเรียนหญิง ห้า คน รวม สิบสอง คน คลิปวิดีโอนี้ครูผู้สอนได้นำหน่วยการจัดการประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุข โดยให้เด็กปฏิบัติกิจกรรม การเคลื่อนไหวและจังหวะ โดยให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายตามข้อตกลง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ให้เด็กเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของตนเอง และบุคคลในครอบครัว กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ให้เด็กประดิษฐ์มงกุฎผึ้ง และได้สอดแทรกการสอนจิตการสอนจิตตศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าที่ท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ต้องแสดงให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังคือการปรับประยุกต์ การจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ประเด็นท้าทายเรื่องพัฒนาทักษะการเขียน สำหรับเด็กปฐมวัย สภาพปัญหาของผู้เรียน และการจัดการเรียนรู้ การเขียนของเด็กปฐมวัยเกิดขึ้นจากการทำงาน ประสานสัมพันธ์ของเครือข่ายเซลล์ประสาทหลายระบบ เริ่มต้นจากเด็กต้องมีช่วงความสนใจ มีความตั้งใจ มีความพร้อมด้านความสัมพันธ์ของกล้ามเนื้อเล็ก ความทรงจำ การรับรู้ภาพ ภาษา และการคิดในระดับที่สูงขึ้น ขณะที่เด็กนั้นเขียนตัวหนังสือกลไกการตอบสนองการรับรู้ภาพ จะตรวจสอบผลที่ปรากฏก็คือตัวหนังสือ และปรับการใช้กล้ามเนื้อเล็กให้เหมาะสม ปรับความประสานและการเคลื่อนไหวของนิ้วมือ การจับดินสอและจังหวะของการลากเส้นเป็นตัวอักษร เดิมนักวิจัยเชื่อว่าสมองที่รับผิดชอบการทำงานด้านการพูดและการเขียน อยู่ในสมองซีกเดียวกัน แต่งานวิจัยภาพการทำงานของสมองชี้ให้เห็นว่า แม้กระบวนการพูดและการเขียนจะสัมพันธ์กัน แต่ทั้งสองกระบวนการทำงานแยกกัน ในบางครั้ง การทำงานยังปรากฏอยู่ในสมองต่างซีกกันด้วย ข้อค้นพบงานวิจัยเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่าภาษาพูดและภาษาเขียน พัฒนาแตกต่างกัน ด้วยเหตุผลนี้สมองจึงมีโปรแกรมรับรู้และพัฒนาภาษาได้ง่ายโดยธรรมชาติ แต่สำหรับระยะยาวเพื่อจับคู่ตัวอักษรที่กำลังเขียนให้สอดคล้องกับเสียงของคำตามที่เด็กต้องการเขียน จะเห็นได้ว่าการเข้าใจระบบสมองของเด็กปฐมวัย ที่ต้องทำงานอย่างซับซ้อนจะไม่เร่งรัดให้เด็กอ่านเขียน โดยขาดการเตรียมความพร้อมผ่านการเล่นและการทำกิจกรรมต่างๆ ในกิจกรรมประจำวันของเด็ก เมื่อเด็กสนใจที่จะเขียนสมองเริ่มต้นเรียนรู้งานใหม่ที่ท้าทายมากขึ้น เนื่องจากเด็กต้องเรียนรู้วิธีควบคุมกล้ามเนื้อมือ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อเล็ก ให้เขียนสัญลักษณ์ที่เป็นนามธรรมเป็นตัวหนังสือ ซึ่งใช้แทนเสียงพูดในภาษา จากการจัดกิจกรรมประสบการณ์การเรียนรู้ในชั้นเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเด็กชั้นอนุบาลปีที่สาม พบว่ายังมีเด็กบางคนไม่สามารถเขียนพยัญชนะไทย พยัญชนะภาษาไทย สี่สิบสี่ ตัวได้อย่างถูกต้อง บางคนไม่เขียนพยัญชนะไทยโดยเริ่มจากม้วนหัวพยัญชนะก่อน แต่เขียนจากข้างหลังพยัญชนะ หรือหางของพยัญชนะและมาจบที่หัวของพยัญชนะไทย ครูผู้สอนจึงจัดทำชุดสื่อการเรียน การเขียนพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก ที่จะช่วยให้ผู้เรียนนั้นเข้าใจทิศทางการเขียนพยัญชนะไทย ให้กับเด็กปฐมวัยมากยิ่งขึ้น จากผลการศึกษาและวิจัยก็พบว่าการเขียนเป็นวิธีการสื่อสารแบบหนึ่งที่มีความสำคัญในการใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เป็นทักษะที่สำคัญในการดำรงชีวิตอย่างมาก ผลการใช้ชุดสื่อการเรียน พยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก เพื่อพัฒนาทักษะการเขียนพยัญชนะไทยของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม โรงเรียนบ้านห้วยอูน พบว่าคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นคือคะแนนการทดสอบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ นี่คือชุดการเรียนรู้นะคะ ทิศทางการเขียนพยัญชนะไทยหรือการเขียนพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ของการประดิษฐ์นวัตกรรมหรือสื่อการเรียนรู้ การทำงานของมันเราก็จะเริ่มจากเริ่มต้นทางนี้ก่อนนะคะ ลากขึ้นไป เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อเด็กค่ะ แล้วเราก็สามารถกลับมาเริ่มต้นใหม่ โดยที่เราจะสอนวิธีการให้เด็กได้เรียนรู้อย่างถูกต้องว่าเราควรจะเริ่มจากทิศทางไหนก่อน เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและสายตาให้กับเด็กปฐมวัย